ถ้าพูดถึงแบบประกันที่เน้นความคุ้มครองสูงๆนะครับอ้วนจะขอยกตัวอย่างสองแบบประกันด้วยกันนั่นคือแบบประกันแผนมรดกที่อ้วน นะครับเสนออยู่นะครับทางหน้าเพจนะครับแล้วก็แบบประกันอีกแบบหนึ่งนะครับเรียกว่าสัญญาแบบชั่วระยะเวลานะครับ อันนี้ก็เป็นแบบประกันชีวิตอีกหนึ่งแบบนะครับที่มีอยู่จริงนะครับซึ่งทั้งสองแบบนะครับถูกออกแบบมาให้เบี้ยถูกคุ้มครองสูงเหมือนกันแต่ที่ไม่เหมือนกันและคุ้มค่าต่างกันนะครับอ้วนจะมาอธิบายในคลิปนี้ครับผม มาเริ่มกันที่แบบประกันนะครับที่ว่าต้องเกริ่นก่อนเลยว่าปกติแล้วเวลาทำประกันนะครับจะมีแบบประกันชีวิตหลากหลายนะครับให้ท่านได้เลือกนะครับซึ่งอ้วนยกตัวอย่างมาสามแบบหลักๆนะครับอ่าก็คือแบบประกันตลอดชีพครับ แบบประกันชั่วระยะเวลาครับ แบบประกันแบบสะสมทรัพย์หรือว่าแบบประกันออมเงินที่คุณลูกค้ารู้จักแต่ในคลิปนี้อ้วนจะพูดแค่สองอย่างแรกเพราะว่าสะสมทรัพย์หรือออมเงินนะครับมันจะไม่ได้เน้นความคุ้มครองสูงเนาะมันจะเน้นไปทางออมเงินเราก็จะมาพูดเฉพาะสองสัญญาแรกนะครับก็คือแบบตลอดชีพแล้วก็แบบ ชั่วระยะเวลานะครับ มากลับมาครับผมวันนี้ถ้าเกิดเราจะซื้อแบบประกันที่ให้ความคุ้มครองหนึ่งล้านบาทนะครับเน้นความคุ้มครองหนึ่งล้านบาทนะครับ ไอ้แบบที่สองที่เป็นชั่วระยะเวลานะครับเบี้ยมันจะถูกมากนะครับแต่ให้ความคุ้มครองตามระยะเวลาอย่างที่บอกเลยแบบชั่วระยะเวลาก็คือคุ้มครองแค่ห้าปีสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีตามที่ท่านเลือกทำแผนไปนะครับเบี้ยมันถูกจริงๆนะครับอย่างเช่นอย่างอ้วนเงี้ยอายุสามสิบกว่าๆนะครับ ทำแบบประกันในนี้ล้านหนึ่งอ้วนจะจ่ายเบี้ยอยู่แค่ประมาณ สาม สี่ ห้าพัน ประมาณนี้ไม่เกิน ห้าพัน นะประมาณ สี่ สี่พัน บวกลบนะครับก็อยู่แค่นี้เองได้ทุนประกันหนึ่งล้านแล้ว นะครับแล้วก็จ่ายคงที่ตลอดสัญญาถ้าอ้วนเลือกสิบห้าปีมันก็จะอยู่ประมาณสิบห้าปีนะนะครับพอสัญญาสิบห้าปีจบนะครับ ก็คือจบสัญญานะครับก็คุ้มครองระหว่างสิบห้าปีนี้เลยทุนประกันล้านหนึ่งเต็มๆเลยนะครับคุ้มครองการเสียชีวิตทุกกรณีด้วยนะครับ ส่วนแบบประกันของอ้วนนะครับคือแบบประกันที่เป็นแผนมรดกที่อ้วนโปรโมทอยู่ในเพจนะครับ อันเนี้ยนะครับ ให้ความคุ้มครองแบบตลอดชีพนะครับใช้สัญญาตัวที่หนึ่งประกอบนะครับแล้วก็เพิ่มเติมสัญญาอื่นๆเข้าไปนะครับที่มันได้มรดกหนึ่งล้านเหมือนกันนะครับ แต่ความคุ้มครองนะครับไม่ได้มากไม่ขออภัยครับความคุ้มครองมันจะไม่ได้มีแค่คุ้มครองการเสียชีวิตอย่างเดียว มันจะให้ความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตหนึ่งล้านเท่ากันนะครับกับแผนนี้เลยนะหนึ่งล้านเท่ากันนะครับแล้วก็ ให้ความคุ้มครองโรคร้ายแรงนะครับ ห้าสิบกลุ่มโรคห้าสิบโรคอากาศนะครับ แล้วก็ให้ความคุ้มครองในส่วนของทุพพลภาพนะครับในขณะที่เบี้ยถูกเท่ากันนะเบี้ยถูกใกล้เคียงกันห่างกันแค่หลักร้อยนะ แต่สัญญาแบบชั่วระยะเวลามันจะคุ้มครองชีวิตอย่างเดียวอันนี้คือข้อแตกต่างที่หนึ่งแล้วนะ เสร็จปุ๊บนะครับสองสัญญานี้นะครับ หากทำทำไปนะครับ ปีที่สิบนะครับทำไปเท่าพร้อมกันนะปีที่สิบ อ้วนเกิดป่วยนะครับสมมุติทำสองสัญญานี้ไปเลยอ้วนเกิดป่วยนะครับ แล้วพอครบสัญญาสิบห้าปีนะครับป่วยในทีวีปีที่สิบนะครบสัญญาสิบห้าปีนะครับ ไอ้สัญญาตัวนี้ครบกำหนดแล้วนะครับแปลว่าหมดความคุ้มครองแล้วนะครับ ถ้าอ้วนจะซื้อความคุ้มครองเพิ่มใช่ไหมอ้วนก็ทำไม่ได้แล้วเพราะว่า อ้วนป่วยมาแล้วเมื่อปีที่สิบนะครับแต่สัญญาตัวนี้ยังคุ้มครองอยู่ครับเพราะมันต่อสัญญาได้ยาวๆในขณะที่อ้วนทำตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ป่วยถูกไหมสัญญามันคุ้มครองนะครับถึงอายุ แปดสิบห้า เก้าสิบ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นสัญญาแบบนี้คุ้มครองได้ยาวอันนี้คือข้อที่สองที่ประกันแผนมรดกของอ้วนได้เปรียบนะครับ เออไม่ได้บอกว่าช่วงระยะเวลาไม่ดีนะครับช่วงระยะเวลาดีครับ แต่มรดกตอบโจทย์กว่านะครับคุ้มครองสูงเหมือนกันนะครับเบี้ยใกล้เคียงกันนะครับแผนมรดกอาจจะมากกว่านิดหน่อยนะครับมีการปรับขึ้นเล็กน้อยตามเรทอายุนะครับแต่ให้ความคุ้มครองหลากหลายกว่านะครับให้ความคุ้มครองที่สามารถต่อ ความคุ้มครองได้นานกว่านะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ครับถ้าท่านเลือกคิดจะทำประกันสักหนึ่งเล่มนะครับที่เน้นความคุ้มครองอยากให้พิจารณาครับในเรื่องของความคุ้มครองระยะสั้นและระยะยาวนะครับ ว่าอันไหนตอบโจทย์กว่ากันและที่สำคัญนะครับประกันที่อ้วนอยากจะบอกคืออยากให้ทุกคนอยากให้ทุกครอบครัวเลยครับมีไว้ก็คือประกันแผนมรดกที่มันคุ้มครองชีวิตได้นานๆนะครับอนาคตท่านส่งไม่ไหวนะครับก็แปลงเบี้ยออกมาเป็นเงินใช้ได้นะครับเพราะมันมีส่วนเก็บออมเล็กๆให้ด้วยนะครับแต่แบบนี้ไม่มีส่วนเก็บออมนะครับอันนี้คือข้อที่สามแล้วนะที่ประกันเล่มนี้ไม่เหมือนกับประกันมรดกนะครับของอ้วนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ท่านเลือกจะทำนะครับอยากให้พิจารณาสักนิดนึงหรือว่าโทรมาคุยกับอ้วนก็ได้ครับเดี๋ยวอ้วนอธิบายให้ฟังนะครับไม่ซื้อกับอ้วนก็ไม่เป็นไรนะแต่คุณจะได้ความรู้แน่นอนนะครับหรือวันนี้หากมีข้อมูลไหนที่อ้วนตอบคำถามพี่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวอ้วนจะหาข้อมูลมาให้รับประกันว่าทุกการพูดคุยกับอ้วนท่านจะได้เรียนรู้เรื่องส่วนของประกันแน่นอนนะครับเรื่องของประกันชีวิตแน่นอนนะครับรับประกันเลยและทั้งนี้ทั้งนั้นอ้วนฝากไว้ด้วยนะครับในส่วนของแผนประกันมรดกนะครับคุ้มค่านะครับตอบโจทย์เบี้ยต่ำนะครับคุ้มครองสูงคุ้มครองหลากหลายนะครับ เอ่อเป็นจ่ายเป็นสินไหมเงินก้อนให้นะครับท่านยังอยู่ตรวจพบตรวจเจอก็จ่ายท่านจากไปก็ส่งต่อให้คนข้างหลังนะครับทุพพลภาพทำงานไม่ได้บริษัทก็จ่ายเงินให้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ